สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พี่น้องอสมครับ วันนี้คงได้ยินข่าวแล้วนะครับสบคยืนยันพบหญิงไทยอายุ 29 ปีติดเชื้อโควิด-19 ซึ่งเดินทางมาจากประเทศเมียนมานะครับ หลายๆท่าน ก็คงจะติดตามข่าวอยู่นะครับ เรามาดูสถานการณ์ก่อนนะครับก่อนที่เราจะมา ฟังรายละเอียดกันนะครับ สถานการณ์โควิด-19 ระดับโลกนะครับระดับโลก ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อแล้ว 62.3 ล้านคน นะครับหายป่วยแล้ว 39.8 ล้านคนนะครับเสียชีวิตนะครับทั่วโลกเลยนะครับเสียชีวิตอยู่ที่ 1.45 ล้านคน นะครับสำหรับประเทศที่ พบผู้ติดเชื้อมากที่สุดนะครับก็คือ อเมริกา อินเดีย บราซิลรัสเซีย และฝรั่งเศสนะครับ5อันดับแรกนะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน5รายนะครับซึ่งเป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับเข้าสถานที่กักตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้ติดเชื้อสะสมนะครับ 3,966 รายนะครับหายป่วยแล้ว 3,798 รายแล้วก็เสียชีวิต 60 รายซึ่งเป็นยอดสะสมนะครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับ หญิงไทยอายุ 29 ปีที่ติดเชื้อโควิด-19 ที่เดินทางมาจากประเทศเมียนมานะครับ พบว่านะครับช่วงวันที่ 24 ตุลาคมถึง 23 พฤศจิกายนนะครับ ได้เดินทางไปทำงานอยู่ที่ประเทศเมียนมานะครับ 23 พฤศจิกายนนะครับมีอาการถ่ายเหลวแล้วก็จมูกไม่ได้กลิ่น นะครับจากนั้นก็เดินทางมาถึงประเทศไทยวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ เดินทางเข้าทางจังหวัดเชียงราย นะครับแล้วก็ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ในระหว่างนี้นะครับก็ ไปห้างสรรพสินค้าไปกินชาบูดูหนังนะครับไปคอนแทคไปสัมผัสกับ ผู้คนนะครับหลายๆที่นะฮะหลายๆกลุ่มนะครับและมี การสัมผัสอยู่ที่บ้านพักมีที่คอนโดด้วยนะครับ พบว่ามีผู้เสี่ยงสูงนะครับ105รายแล้วก็ผู้สัมผัส326รายนะครับเจ้าหน้าที่ ก็ ทำการสอบสวนโรคนะครับสอบสวนโรคดังนั้นนะครับพี่น้องอสมนะครับ ต้องเป็นกลไกสำคัญเลยนะครับที่จะต้องดำเนินการเฝ้าระวังควบคุมป้องกันโรคนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมเชียงรายและก็เชียงใหม่และก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับเพราะว่า เราต้องดำเนินการ เฝ้าระวังควบคุมป้องกัน และก็ใช้มาตรการ สวมหน้ากากล้างมือ เว้นระยะห่างนะครับ Social Distancing นะครับแล้วก็คัดกรองเลยนะครับคัดกรองพี่น้องอสมครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมที่อยู่ในพื้นที่นะครับต้องเฝ้าระวังกันนิดหนึ่งนะครับเพราะพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่ชายแดนนี่นะครับจะ มีผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ แล้วก็เข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยได้โดยง่าย นะครับดังนั้นจึงอยากจะฝากถึงพี่น้องอสมนะครับ ให้ร่วมมือกันเฝ้าระวังควบคุมป้องกันแล้วก็เน้นมาตรการนะครับในการควบคุมป้องกันโรคสวมหน้ากากล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่าง นะครับให้มีกิจกรรมที่เข้มข้นนะครับ เบาใจได้แต่วางใจไม่ได้นะครับ งานนี้ก็การ์ดอย่าตกนะครับเพราะเราต้อง เป็นกลไกหลักสำคัญนะครับที่อยู่ในชุมชนในหมู่บ้านเรานะครับพี่น้องอสมครับถ้าท่านพบเห็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะครับแล้วเข้ามาสู่หมู่บ้านของเรารีบแจ้งเจ้าหน้าที่รพสต.โดยด่วนเลยนะครับรีบแจ้งท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับจะได้ช่วยประชาสัมพันธ์และก็ดำเนินการป้องกันเฝ้าระวังกันต่อไปนะครับไม่หยุดนิ่งนะครับเพราะโรคนี้ระบาดไปทั่วโลกเลยแล้วก็เป็นพื้นที่ ชายแดนเนี่ยเป็นจุดเสี่ยง เป็นช่องว่างที่ จะมีผู้คนเดินทางมาจากช่องทางธรรมชาติได้ง่ายนะครับ คลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปที่มาให้กำลังใจพี่น้องอสมนะครับให้สู้ต่อนะครับ สู้ต่อการจะตกนะครับพี่น้องอสมครับเพื่อพี่น้องประชาชน ที่เราดูแลในคุ้มที่เรารับผิดชอบนะครับ สู้ๆนะครับ เราต้องสู้ต่อไปนะครับเพื่อเอาชนะโควิด-19 ให้ได้นะครับแล้วก็ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับและถ้าอยากให้หมอชาติมาเล่ามาคุยเรื่องอะไรให้ฟังแล้วก็เขียนไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับเรามีภาพกิจกรรมนะฮะที่อสมในพื้นที่ของหมอชาติเนี่ยดำเนินการควบคุมเฝ้าระวังป้องกันโรครวมถึงคัดกรองในกิจกรรมต่างๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับก็ยังดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น งานกิจกรรมที่มีผู้คนมารวมตัวกันอย่างหนาแน่นนะครับไม่ว่าจะเป็น งานทอดกฐิน งานกิจกรรมสำคัญงานรัฐพิธีงานบวช งานแต่ง หรือว่างานศพนะครับก็จะมีการ ใช้มาตรการทางสังคมก็คือ Social Distancing เว้นระยะห่างทางสังคมเว้นระยะห่างระหว่างกันสวมหน้ากากและก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลนะครับอสมต้องเป็นตัวอย่างนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับขอบคุณครับ